สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเสนอเมนู แกงเห็ดใบยะนางใส่หน่อไม้ครับ
ก็
เติมน้ำปลาร้าลงไปก่อนหน้านี้ใส่ผงชูรสกับรสดีไปแล้ว แต่ว่าพอน้ำเดือดก็ใส่เห็ดลงไป
พอ
เห็ดจะเป็นเห็ดรวมนะครับ
เททั้งตะกร้า
หมดเลยเหรอ
พอดีได้เห็ดผึ้งขมมาจากบ้านแล้วก็เห็ดเผาะ
พอแล้วมั้ง
แล้วก็จะมาซื้อเห็ดหูหนูใส่เพิ่ม
เอาไว้ทำอย่างอื่นเผื่อไว้
ใส่เห็ดลงไปแล้วก็ใส่หน่อไม้ตำลงไป
จัว
แล้วก็คนรอให้น้ำเดือด
หรือ หอม
นะพอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บใส่ชะอมใส่แมงลักแถวบ้านเรียกผักอีตู่ครับผักอีตู่กับผักกาด ทำได้ยังไม่ยาก
โอ้หอม
แต่ก็คนคนคน
ไปเลยเอาไปทิ้งเลย
ในขั้นตอนนี้ก็ชิมดูก่อน
บอกลุงนัทเอาไปทิ้งเลย
ชิมดูถ้ามัน
เอาไปทิ้งวัดเลย
รสชาติอะไรยังไม่ได้ก็สามารถปรุงเพิ่มเติมได้ อีก
ใส่ข้าวยัง
เอ้ยจังหวะนี้ก็คนไปเลย
ป๊าดเสียบ
กะว่าพอให้มันสุก อันนี้จะใส่เป็นไอ้ข้าว
แม่ครัว
เหนียวตำแล้วก็
ยายออย
เอาเทใส่เพื่อความข้นของน้ำ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แกงเห็ด ใบยะนางใส่หน่อไม้
ใส่ต้นหอม
เรียบร้อยแซ่บเหมือนเดิม
ใส่เขาใส่ด้วยเหรอ แล้วก็ชิม
พอ
ถ้ายังไม่นัวก็ใส่ปลาร้าลงไปอีก เพื่อความเข้มข้น มันจะได้เป็น original
มาคน
รอเดือด ที่จริงอันนี้มันก็ น่าจะได้แล้วแหละได้แล้ว แต่รอเผื่อเห็ดไม่สุก คนอีก
ร้อนเนี่ย
นี่แบบมืออื่นคุณเชียง ว้ายอะไรเนี่ยเต้นน้องแดงน้องแดงเนี่ย
เห็ดเผาะเป็นก้อน
เหมือนเห็ด
ไปบ้านย่า เพิ่นเอาให้
เหมือนเห็ดตู้มันน้อยไปเอาอีกป่ะ ไปชิมดู
เสร็จแล้วก็ชิมดู แซ่บเหมือนเดิม โอ้ดูสีสันโหสุดยอด หอม นัว